ครับสวัสดีนะครับ สวัสดี คนที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับนะครับวันนี้ก็จะมาสอน เอ่อแบบฝึกหัดนะครับสามข้อก็จะมีเรื่องของ การหาค่าความจริงโดยใช้ตารางนะครับ โดยที่ข้อแรกที่เห็นอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องของ อ พิจารณารูปแบบของประพจน์นี้นะครับนิเสธ P แล้วนิเสธ R เนี่ยนะครับและนิเสธ P หรือ R กับ R ก็ต่อเมื่อ P เนี่ย นะครับให้เราตรวจสอบนะครับหรือหาค่าความจริงของทั้งสองประพจน์นี้ว่ามันสมมูลกันหรือไม่นะครับโดยใช้วิธีการสร้างตารางหาค่าความจริงนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาหาค่าความจริงโดยใช้ตารางเนี่ยเราจะต้องจำ ตัวเชื่อมนะครับให้จำให้จำก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเราจะหาไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะมี สัญลักษณ์เนี่ยอยู่ห้าตัวด้วยกันนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมและนะฮะตัวนี้ตัวเชื่อมและนะครับ ตัวเชื่อมและตัวนี้ keyword ของมันคืออะไรครับ keyword ของมันก็คือมันจะต้องเป็นจริงและจริงหมายถึงว่าต้องเป็นจริงทั้งคู่นะครับถึงจะได้จริงกรณีอื่นๆของตัวเชื่อมและจะเป็นเท็จหมดเลยนะครับเว้นแต่จริงและจริงสองตัวนี้นะครับจะได้จริงนะฮะอ่ะต่อไปในข้อนี้มันก็จะมี keyword ของ ตัวนี้หนึ่งตัวเป็นตัวเชื่อมเอ่อ ถ้าแล้วนะฮะตัวนี้ก็จะมี keyword ของมันก็คือหน้าจริงหลัง เท็จนะฮะอันนี้จะได้เท็จแล้วกรณีอื่นๆที่ไม่ใช่แบบนี้นะฮะมันจะเป็นจริงทั้งหมดนะฮะ หมายถึงว่าจะเป็น T ทั้งหมดเลยนะครับผม ในส่วนของตัวเชื่อมตัวนี้มันจะเป็นตัวเชื่อมของ R นะครับ R เอหรือนะฮะเป็นตัวเชื่อมหรือนะครับหรือตัวนี้ keyword ของมันก็คือเท็จหรือเท็จจะได้ เท็จนะครับกรณีอื่นๆนะครับของตัวเชื่อมหรือตัวนี้นะฮะจะเป็นจริงทั้งหมดนะครับ ต่อไปมาดูตัวเชื่อม ก็ต่อเมื่อนะฮะจะเป็นลูกศรชี้ซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ keyword ของตัวนี้ นะครับคือเหมือนกัน เหมือนกันจะเป็น จริงนะครับ ผมจะเขียนแค่ตัวเหมือนกันอย่างเดียวนะเหมือนกันตรงนี้หมายถึงว่า T ก็ต่อเมื่อ T มันเหมือนกันนะครับจะได้จริง เท็จก็ต่อเมื่อเท็จเหมือนกันก็จะได้จริงต่างกันจะได้เท็จนะครับอย่างเช่น T ก็ต่อเมื่อ F หรือว่า F ก็ต่อเมื่อ T อย่างเงี้ยจะได้เท็จนะครับหรือว่าได้ F นั่นเองอ่ะมาเริ่มกันที่ข้อนี้กันเลยดีกว่านะครับ เขาให้เรา พิสูจน์นะครับว่าประพจน์ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ กับอันนี้นะเดี๋ยวผมจะเขียนตรงนี้ใหม่นะครับ นิเสธ P แล้วนิเสธ R และนิเสธ P หรือ R นะครับ กับ R ก็ต่อเมื่อ P นะครับ ในส่วนของข้อนี้มันจะมีประพจน์อยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกัน นั่นก็คือ P กับ R เท่านั้น นิเสธนิเสธ P นิเสธ R มันก็คือตัว P R นั่นแหละนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ลืมบอกไปเมื่อกี้คำว่านิเสธเนี่ยก็คือตัวตัวเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านหน้าตัวแปร P กับ R นะครับ มันคือมันคือเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวตรงข้ามนะฮะอย่างเช่นเอ่ออันนี้จะเรียกว่านิเสธอ่ะมาดูกันนะครับว่าเราจะหาข้อนี้สร้างตารางข้อนี้ยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย ทีนี้ประพจน์ของเรามีสองตัว P กับ R มันจะเกิดค่าความจริงได้ทั้งหมดสี่กรณีนะครับ ตัวแรก P เราก็จะแบ่งจริงสองตัวเท็จสองตัวอย่างนี้เลยนะครับ ตัวที่สองตัว R ก็จะแบ่งครึ่งของ P ก็จะเป็น ที เอฟ แล้วก็ ที เอฟ นะครับอ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่านิเสธตัวนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้นะนิเสธ P มันหมายถึงตัวที่อยู่ตรงข้ามกับ P นะครับ เช่น P ตัวนี้มันคือ T T F F นิเสธของ P ตรงข้ามของ T T ก็จะเป็นอะไรครับอ่าเป็น F F นะฮะแล้วก็ P อันเนี้ยจากเดิม P มันเป็น F F ก็จะกลายเป็น T T นะครับอ่ะ R ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะดูในช่อง R กับนิเสธ R ก็แปลงไอจาก R ให้เป็นตรงข้าม เราก็จะได้ค่าของนิเสธ R แล้วนะครับ T นะครับเป็น F F เป็น T T เป็น F F เป็น T แค่นี้เองครับ ต่อไปเราจะมาหาตัว ตัวนี้ครับเราจะมาหาตัวนี้กัน ก็คือตัวตัวนี้เนาะนิเสธ P แล้วนิเสธ R มันเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว เมื่อกี้ถ้าแล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่า keyword ของมันคือนี้นะครับถ้าแล้ว หน้าจริงหลัง F เท่ากับ F กรณีอื่นๆจะเป็นจริงทั้งหมดนะครับ เราไปหา keyword กันเลยของเอ่อไปดูช่องของ P นิเสธ P แล้วนิเสธ R นะครับ ก็คือสองช่องนี้นะ P อยู่ข้างหน้านะ ไปมอง P เลยนะครับ มองนิเสธ P เลยนะ ที่หน้าเป็นจริงหลังเป็น F นะครับ เจอแล้วตัวนี้นะครับ หน้าจริงหลัง F เป็น F ตาม keyword ของมันเลยนะ T หลัง F เป็น F นะครับ อันนี้ T หลัง F เป็น F นะครับ ใส่ F ไปเลย อื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่แบบนี้เมื่อกี้นะ ก็จะเป็นจริงทั้งหมดใส่ไปเลยครับ โอเค เสร็จแล้วอันนี้อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเชื่อมด้วยตัวและเนี่ย เรามาหาตัวนี้กันก่อน ก็คือนิเสธ P หรือ R ตัวเชื่อมหรือนะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับผมนี่นะนะครับ F ทั้งคู่นะครับ ได้ F ตัวเชื่อมหรือนะครับ กรณีอื่นๆได้ T ทั้งหมดมาลุยกันเลยครับ P นิเสธ P หรือ R ไปดูนิเสธ P กับ R สองช่องนี้นะฮะมีอยู่นี่นะฮะบรรทัดที่สองนะครับ F F ได้ F อื่นๆจะเป็น T ทั้งหมดใส่ตัวนี้ก่อน เป็น F อย่างอื่นๆใส่ T ไปเลยครับ แค่นี้เองอ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะเอาสองตัวนี้ไปเชื่อมกับตัวเชื่อมและนะครับ ทีนี้ผมจะเขียนตรงนี้ให้เป็นหนึ่งตรงนี้ให้เป็นสองแล้วก็ใส่ตรงนี้เป็นหนึ่งเชื่อมด้วยสองซึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็คือนิเสธ P แล้วนิเสธ R ก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวเชื่อมและนะครับ และตัวที่สองเนี่ยก็คือนี้นะครับ นิเสธ P หรือ R นะเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ ซึ่งตัวเชื่อมและเนี่ยก็ keyword นะครับ จริงทั้งคู่นะครับ ได้จริงกรณีอื่นๆจะได้เท็จทั้งหมดครับ มาดูกันเลยฮะ จริงๆนะครับได้จริง อันนี้ได้เท็จนะครับอ่ะเท็จนะฮะอันนี้ได้จริงนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ฝั่งเนี้ยเสร็จแล้ว เรามาหาอีกข้างหนึ่งเชื่อมกับตัวนี้มันหมายถึงว่าให้เราพิจารณาไอ้สองประพจน์แรกกับประพจน์ที่สองเนี่ยมันสมมูลกันหรือเปล่านี่นะครับ สมมูลกันหรือไม่นะครับอ่ะเรามาดูตัวนี้นะ ถ้ามันเหมือนกันแสดงว่ามันสมมูลกัน ถ้าไม่เหมือนกันแสดงว่าไม่สมมูลกันโอเคอ่ะก็จะเป็นอันนี้จะเป็น R R ก็ต่อเมื่อ P เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเนี่ยเหมือนกันเป็นจริงต่างกันเป็นเท็จอ่ะไปดูช่อง R กับ P R กับ P ก็คือสองช่องนี้นะฮะ P R R P นะครับสองช่องนี้เหมือนกันเป็นจริงต่างกันเป็นเท็จอันแรกครับเหมือนกันนะครับเป็นจริง อันที่สองต่างกันนะครับเป็นเท็จอันที่สามต่างกันเป็นเท็จเหมือนกันเป็นจริงอ่ะโอเคนะครับ ต่อไปสุดท้ายแล้วตอบได้เลยไหมสองตัวนี้ตอบได้แล้วนะครับสองตัวนี้เลยเองเป็นไงฮะเหมือนกันไหมเหมือนกันนะฮะแสดงว่าสมมูลกันนะฮะดังนั้นตอบหน่อย ดังนั้นนิเสธ P แล้วนิเสธ R และนิเสธ P หรือ R สมมูลกันหรือว่าสมมูลกับ R ก็ต่อเมื่อ P ครับ เสร็จครับผม